ลิซ่า ลิซ่า
ถ้ากูจะตายก็จะมีแค่สาเหตุเดียว
เป็นไรตายวะ
สวยตายไง เพราะมีแต่คนบอกกูว่าสวยตายละมึง
เรามาประชุมกันแล้วเราหิว เราก็แวะกลางทางค่ะ โดยการใส่สูทใส่รองเท้าส้นสูงนะคะเพื่อนๆ
ตัวนี้ก็จะเป็นปิ้นล็อกสลักรถไถนะครับ แบบบ่วงเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เรามาดูวิธีการใส่กันนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ดึงส่วนนี้นะครับ ดึงส่วนนี้ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการบิดแบบนี้นะครับ คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับเขาก็จะล็อกแน่นเลยนะครับ ตัวนี้ล็อกแน่นแล้วนะครับ แบบนี้ไม่มีการหลุดนะครับ แล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วยนะครับ ตอดก็ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะตอดให้ดูนะครับ เราก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราดึงขวางนี้ออกนะครับ นี่ครับ ดึงขวางนี้ออกแล้วก็หมุนไปแบบนี้นะครับ หมุนไปมันจะเป็นห่วงเหมือนพวงกุญแจนะครับ แบบนี้ แล้วก็ปลดออกได้เลยนะครับ พิกัดจักรยานไฟฟ้าของดองชิงตัวนี้นะครับ ก็จะมีในตัวเลือกมีหลายรุ่นนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือรุ่นมาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวจับตัวสับนะครับ แล้วก็ด้านล่างของเขาชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น USB สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตรงนี้นะครับ หรือว่าปรับที่ส่วนด้านกลางตรงนี้นะครับ เป็นจักรยานแบบพับได้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์กุญแจนะครับ หน้าจอแสดงผลของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เบรกหน้าและเบรกหลังเป็นดิสแล้วนะครับ ดิสนะครับ ส่วนมอเตอร์ อัพมอเตอร์ของเขานะครับ นี่ครับ 400 วัตต์กันไปเลยทีเดียวนะครับ 400 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้ไอ้จะเป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ แล้วก็ให้ความแรงสูงนะครับ แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวนี้ความเร็วก็ทำได้สูงสุดจะอยู่ที่ 30 GPS นะครับ เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ ปลดล็อกความเร็ว นี่ครับ ไฟหน้าของเขาสว่างเลยนะครับ แล้วก็จะมีแตรนะครับ อยู่ที่ด้านหลังของตัวนี้นะครับ ได้ยินตามที่เพื่อนๆได้ยินเลยนะครับ ตัวนี้สามารถปั่นก็ได้ใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ จัดว่าสวยงามมากนะครับ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกเลยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะสามารถถอดออกไปชาร์จได้นะครับ ก็จะดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แค่เราปลดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไขกุญแจนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ พิกัดในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยครับ
ถ้ากูจะตายก็จะมีแค่สาเหตุเดียว
เป็นไรตายวะ
สวยตายไง เพราะมีแต่คนบอกกูว่าสวยตายละมึง